ห้ามพลาดเด็ดขาด คำทำนายสะท้านฟ้า หลวงปู่ศิลาท่านบอก สิ่งลึกลับที่จะเกิดขึ้นปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ไม่ใช่เพียงแค่คำเล่าขาน แต่คือคำทำนายอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกถ่ายทอดต่อมาจากหลวงปู่ศิลา พระเกจิผู้มีญาณทิพย์อันเกรียงไกร พูดซึ่งคำพูดของท่านไม่เคยลอยหายไปกับสายลม แต่กลับกลายเป็นความจริงที่สั่นสะเทือนทั้งแผ่นดิน คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมบางครั้งชีวิตของคนเราจึงหายไปในทิศทางที่ไม่อาจคาดคิด บางคนจากยากจนกลับพลิกฟื้นสู่ความมั่งคั่ง บางคนจากรุ่งเรืองกลับต้องเผชิญกับความมืดมน สิ่งเหล่านี้คือฟ้าที่กำลังบอกเรา หรือคือผลแห่งบุญและกรรมที่ตามมาทันปลายปีนี้ หลวงปู่ศิลาได้เอ่ยปากทำนายว่าจะมีสิ่งลึกลับยิ่งใหญ่เกิดขึ้น พลังงานบางอย่างจะเคลื่อนไหว ประหนึ่งว่าประตูแห่งชะตากำลังถูกเปิดออกผู้ที่มีบุญเก่าบุญใหม่ หรือแม้แต่กรรมหนักก็จะได้ชำระ และได้รับผลของสิ่งที่ตนเคยทำไว้ คุณพร้อมหรือยังที่จะยืนหยัดต่อหน้ากรรมที่ตามมาทัน หรือคุณพร้อมที่จะเปิดใจรับโชคลาภและวาสนาที่จะไหลเข้ามาดุจสายน้ำ เพียงคำทำนายนี้จะพาคุณเข้าสู่ความจริงอันยิ่งใหญ่ ทำให้ตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกอย่างล้วนถูกกำหนดไว้ด้วยพลังแห่งบุญและกรรม หลวงปู่ศิลาเคยทำนายไว้หลายครั้ง และทุกครั้งก็เป็นจริง จนผู้คนทั้งแผ่นดินสั่นสะเทือน จึงอย่าได้คิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าหรือคำเตือนธรรมดา แต่จงตั้งใจฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เพราะที่อาจเป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ จากความทุกข์สู่ความสุข จากความมืดมนสู่แสงสว่าง จากคนธรรมดาสู่ผู้มีบุญวาสนาอันยิ่งใหญ่ เมื่อสิ่งลึกลับที่จะเกิดขึ้นปลายปีนี้มาถึงคุณ จะเป็นหนึ่งในผู้ที่พร้อมรับมือ หรือจะเป็นผู้ที่ปล่อยชะตากรรม กลืนกินคำตอบที่อยู่คุณเอง แต่หลวงปู่ศิลาได้บอกไว้แล้วว่า ทุกคนจะต้องเผชิญมันอย่างแน่นอน สิ่งที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เพียงคำร่ำลือ แต่มันคือเสียงแห่งโชคชะตา เสียงแห่งความจริงที่ถูกเก็บงำจากสายตาผู้คน และในวันนี้คุณได้รับรู้โดยตรง หลวงปู่ศิลาผู้มีญาณบารมี คำพูดของท่านเปี่ยมด้วยพลังเหนือโลก ได้กล่าวชัดเจนว่า ปลายปีนี้ไม่ใช่เพียงปลายปีธรรมดา แต่มันคือประตูแห่งกรรมที่จะถูกเปิดออก ลองย้อนคิดดูเถอะตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณได้ทำสิ่งใดไว้บ้าง สร้างบุญมากเพียงใด หรือเผลอทำบาปโดยไม่รู้ตัว ทุกหยดน้ำที่ตักลงบนผืนดิน ทุกถ้อยคำที่เอ่ยออกมา ทุกการกระทำ แม้เพียงเล็กน้อย ไม่มีสิ่งใดหายไป ปลายปีนี้ฟ้าจะเปิดบัญชีแห่งชะตา ใครทำดีจะได้เห็นผล ใครทำชั่วจะไม่อาจหลีกหนีเงาแห่งกรรม เสียงของหลวงปู่ดังสะท้อน เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ท่านกล่าวว่า ปีนี้จะเป็นปีแห่งการชำระบุญ จะส่งผลแรงกรรม จะไล่ทันเร็ว ผู้ใดไม่สร้างบุญไว้ จะพบกับบทเรียนที่ไม่อาจลืม คุณสัมผัสได้หรือไม่ ถึงความสั่นสะเทือนภายในใจ ความกลัวที่เทาเบาเริ่มก้องขึ้น เพราะจิตวิญญาณของคุณกำลังตอบสนองต่อพลังคำสอน หลวงปู่ยังเล่าถึงสัญญาณที่กำลังจะปรากฏ แผ่นดินจะส่งเสียงเตือน ธรรมชาติจะสะท้อนความไม่สมดุล จะมีคนล้ม คนเจ็บ คนร่ำรวยฉับพลัน และจะมีผู้ที่สูญเสียจนหมดสิ้น ดุจฟ้าผ่าลงกลางใจ โดยไม่ทันตั้งตัว คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเผชิญสิ่งนี้ คุณมั่นใจหรือว่าบุญที่คุณทำมาจะคุ้มครองได้ อย่าลืมว่าหลวงปู่ศิลาทำนายเสมอ และทุกครั้งก็เป็นจริง ผู้มีศรัทธาจะรอด ผู้ที่มีหัวเราะเยาะจะล้ม นี่ไม่ใช่คำขู่ แต่มันคือกฎแห่งจักรวาล และเมื่อเวลานั้นมาถึงผู้ที่เปิดใจและศรัทธา จะได้รับการปกป้อง แต่ผู้ที่ปิดใจไม่ฟัง ไม่ศรัทธา จะถูกคลื่นพลังแห่งกรรม กวาดล้าง คุณจะเลือกเส้นทางใด จะปล่อยให้คำเตือนนี้ผ่านหูไป หรือจะจดจำไว้เป็นเข็มทิศแห่งชีวิต หลวงปู่ศิลาบอกไว้ว่า ผู้ที่ได้ยินคำนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะชะตากำหนดให้ได้ยิน เพื่อให้เลือกว่าจะเปลี่ยนแปลงตนเอง หรือปล่อยตนเองสู่หายนะ แล้วคุณล่ะจะเลือกแบบไหน ของโชคชะตาเรียกหาคุณอยู่ คุณจะนิ่งเฉยได้จริงหรือ หรือคุณจะก้าวตามคำทำนาย เพื่อรอดพ้นจากสิ่งลึกลับที่กำลังจะมา อย่าลืมว่าทุกคำที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ ไม่ใช่เพียงคำพูดของใครก็ได้ แต่คือเสียงแห่งบารมีที่สืบทอดมาจากหลวงปู่ศิลา พระเกจิ ผู้ไม่เคยผิดพลาดในการทำนายตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ท่านเปิดคำทำนาย ผู้คนต่างขนลุก เพราะมันเป็นจริงเสมอ และครั้งนี้ปลายปีนี้จะเป็นคำทำนายที่สั่นสะเทือนทั้งแผ่นดิน คุณลองมองรอบตัวดูสิ สิ่งที่เคยมั่นคงกำลังสั่นคลอน สิ่งที่คิดว่าจะอยู่ยั่งยืนกลับเริ่มพังทลายทีละน้อย นี่คือสัญญาณที่จักรวาลส่งมา นี่คือเสียงเตือนที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ หลวงปู่ศิลาบอกไว้ว่า เมื่อปลายปีนี้มาถึง ฟ้าจะเปิด บัญชีกรรมจะถูกสะสาง คนที่ซ่อนบาปจะไม่สามารถหลบหนี คนที่สร้างบุญไว้จะได้รับผลเกินคาด คุณเคยถามตัวเองหรือไม่ว่า ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา คุณได้ทำอะไร เพื่อเก็บเกี่ยวบุญบารมีบ้าง หรือคุณใช้ชีวิตไปวันๆ ปล่อยให้ความโลภ ความโกรธ ความหลง พาให้จมอยู่ในความมืด เพราะเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ คุณจะมีโอกาสแก้ตัว กรรมจะวิ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว บุญจะผลักดันคุณขึ้นสู่จุดสูงสุด ทั้งหมดขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณสะสมมา และสิ่งลึกลับที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงระดับแผ่นดิน จะมีคนร่ำรวยฉับพลัน จะมีคนล้มละลายโดยไม่ทันตั้งตัว จะมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ และก็จะมีครอบครัวที่แตกสลาย ทุกอย่างจะเคลื่อนไปตามแรงแห่งบุญและกรรม คุณอยากอยู่ในฝั่งไหน คุณอยากเป็นผู้ที่รอดหรือเป็นผู้ที่พัง คุณกล้าที่จะนิ่งเฉยโดยไม่ทำอะไรเลยหรือ หลวงปู่ศิลาย้ำไว้เสมอว่า ผู้ที่มีหูได้ฟัง คือผู้ที่ถูกเลือกแล้ว คุณไม่ได้เจอถ้อยคำเหล่านี้ เพราะความบังเอิญ แต่เพราะชะตากำหนดให้ คุณต้องได้ยินคำเตือน เพื่อเปลี่ยนชีวิตก่อนที่มันจะสายเกินไป คุณรู้สึกหรือไม่ว่าหัวใจของคุณเต้นแรงขึ้น ความเงียบในใจถูกแทนที่ด้วยเสียงกระซิบ นั่นคือเสียงแห่งวิญญาณของคุณเอง ที่กำลังตอบสนองต่อความจริง ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้ ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ธรรมชาติ แต่มันคือการเปิดประตูกรรม คือการปลดปล่อยพลังงานที่สะสมทั้งพลังดีและพลังร้าย จะประจันหน้ากันบนเส้นทางแห่งชะตา คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญกับคลื่นพลังนั้น บางคนจะได้รับโชคก้อนใหญ่ เหมือนฟ้าประทาน เงินทองจะหลั่งไหล งานจะเปิดกว้างเหมือนประตูทองคำ เพราะบุญที่เขาสร้างไว้กำลังส่งผล แต่ในขณะเดียวกัน บางคนจะถูกเงามืดของกรรมกลืนกิน ทรัพย์สินที่มีอยู่จะสูญสิ้น มิตรแท้จะกลายเป็นศัตรู สุขภาพจะทรุดโทรมโดยไม่คาดคิด ทั้งหมดนี้คือผลแห่งการกระทำที่ไม่อาจปฏิเสธได้เลย คุณกลัวหรือไม่ที่ได้ยินสิ่งเหล่านี้ ความกลัวนั้นไม่ใช่เรื่องผิด เพราะมันคือสัญญาณเตือนให้คุณลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป และนี่คือสิ่งที่หลวงปู่ศิลาต้องการให้คุณรู้ว่าทุกคนยังมีโอกาส ทุกคนยังสามารถสร้างบุญเพื่อคุ้มกันตัวเอง แม้เพียงการคิดดีพูดดีทำดี ก็สามารถเป็นเกราะป้องกันชะตาได้ คุณเชื่อหรือยัง คุณศรัทธาหรือยัง เพราะคำทำนายนี้จะไม่รอคุณ เวลาเดินไปอย่างรวดเร็ว และเมื่อถึงปลายปี สิ่งลึกลับที่จะเกิดขึ้นจะเปลี่ยนชีวิตผู้คนไปตลอดกาล คุณอยากเป็นผู้ที่รอดพ้น หรือผู้ที่ถูกซัดสาดจนพังทลาย จงตอบคำถามนี้ในใจของคุณเอง เพราะไม่มีใครตอบแทนได้ ไม่มีใครช่วยคุณได้ นอกจากบุญที่คุณสร้างและศรัทธาที่คุณมี คนที่กำลังนั่งฟังอยู่ อาจมีความกลัว อาจมีความหวั่นไหว เมื่อได้ยินคำทำนายอันหนักหน่วง ที่หลวงปู่ศิลาได้กล่าวไว้ แต่จงจำไว้ให้มีความกลัว ไม่ใช่จุดจบความกลัว ไม่ใช่พัฒนาการแท้จริง แล้วความกลัวคือสัญญาณเตือนที่จักรวาลและกฎแห่งกรรมมอบให้ เพื่อให้เราได้ตื่นและมีโอกาสแก้ไข หลวงปู่ศิลาไม่เคยปรารถนาให้ใครจมอยู่กับความหวั่น ท่านไม่เคยต้องการให้ใครสิ้นหวัง แต่ทุกคำเตือนของท่านเปรียบเสมือนแสงไฟนำทาง บอกให้เรารู้ว่ายังมีหนทาง ยังมีทางออก ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเคราะห์กรรมให้กลายเป็นบุญบารมี แล้วคำถามคือเราจะทำอย่างไร จึงจะหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมที่กำลังเคลือบคานเข้ามา แล้วจะทำอย่างไรจึงจะไม่ถูกซัดโดยพายุแห่งวีรกรรม คำตอบนั้นง่าย แต่ก็ลึกซึ้ง มันไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่เพียงการอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คือการลงมือปฏิบัติ การสร้างเหตุที่ถูกต้อง เพื่อให้เกิดผลที่ถูกต้อง อันดับแรกคือการสร้างบุญกุศล อย่าประมาทว่าบุญเล็กน้อยไม่สำคัญ แม้เพียงใส่บาตรข้าวคำหนึ่ง น้ำหยดหนึ่ง แม้เพียงการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ยื่นมือให้กับผู้ลำบาก ก็สามารถเปลี่ยนพลังงานรอบตัวได้ เพราะทุกบุญที่ทำเปรียบเสมือนเกราะป้องกันภัย และเมื่อถึงเวลาที่เคราะห์กรรมเข้ามา กระแทกบุญนี้ และจะจับแรง แทน เราจะลดทอนความรุนแรง เปลี่ยนหนักให้เป็นเบา เปลี่ยนเบาให้หายไป อันดับต่อมาคือการรักษาศีล คุณอาจสงสัยว่าทำไมศีลจึงสำคัญ เพราะศีลคือเส้นทางที่ปกป้องใจ ศีลคือเกราะที่ทำให้เราหลุดพ้นจากการสร้างเหตุร้าย ซ้ำเติมตนเอง ลองคิดดู หากเราฆ่าสัตว์ เราจะได้เวร หากเราลักทรัพย์ เราจะได้กรรม หากเราพูดโกหก เราจะได้ผลร้ายที่ย้อนกลับมา แต่ถ้าเรารักษาศีล ใจเราจะไม่ต้องหนีเวรหนีกรรม ใจจะตั้งมั่นสว่าง และมีกำลังคุ้มกัน ไม่ให้เคราะห์กรรม ลากเราไปสู่ความมืดอีก หนึ่งหนทางคือการเจริญภาวนา ทำสมาธิ คุณเคยรู้สึกไหมว่าที่ใจวุ่นวาย เหมือนทะเลที่มีคลื่นซัดไม่หยุด เมื่อใจไม่หยุดเคราะห์เล็กน้อยก็กลายเป็นเคราะห์ใหญ่ แต่เมื่อใจสงบ เหมือนทะเลไร้คลื่น แม้จะมีพายุเคราะห์กรรมพัดผ่าน เราก็ยังเห็นความจริงได้อย่างชัดเจน และหาทางรอดได้ สมาธิคือแสงไฟในความมืด สมาธิคือกำแพงที่เคราะห์กรรมไม่อาจทะลุเข้ามาได้ง่ายๆ เพราะเมื่อใจสงบ เราจะไม่ตัดสินใจผิดพลาด ไม่ทำร้ายตนเองด้วยความคิดลบ ไม่ซ้ำเติมตัวเองด้วยการกระทำที่ผิดซ้ำไปซ้ำมา นี่คือหนทางที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่า ผู้ใดมีสมาธิ ผู้นั้นย่อมมีกรอบคุ้มกันภัย แต่เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งสำคัญที่สุดคือ ใจที่ศรัทธา ใจที่มั่นคง และใจพร้อมก้าวไปในเส้นทางแห่งบุญ หลวงปู่ศิลามักสอนเสมอว่า ผู้ใดมีจิตศรัทธา ผู้ใดมีความเพียร แม้เคราะห์หนักก็ไม่อาจกลืนกินได้ ดังนั้นหากคุณอยากรอดพ้น คุณต้องไม่เพียงแค่ฟัง แต่ต้องเชื่อ ไม่เพียงแค่เชื่อ แต่ต้องลงมือทำ ไม่เพียงแค่ทำ แต่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง อย่ารอให้ถึงวันเคราะห์ แล้วจึงเริ่ม อย่ารอให้ชีวิตพัง แล้วจึงคิดแก้ไข เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสในการสร้างทางรอด ทุกเช้าที่ลืมตาตื่น คือประตูแห่งบุญที่เปิดออกให้คุณเลือกเดิน หากคุณละเลยในวันนี้ พรุ่งนี้อาจไม่เหลือโอกาสให้แก้ไข การหลุดพ้นจากเคราะห์กรรม ไม่ใช่เพียงแค่การขอพร แต่คือการสร้างเหตุใหม่ เพื่อเปลี่ยนเส้นทางของผลลัพธ์ที่จะมาถึง คุณต้องถามตัวเองว่า วันนี้คุณได้ทำความดีแล้วหรือยัง คุณได้มอบรอยยิ้มให้ใครแล้วหรือยัง คุณได้ให้อภัยใครแล้วหรือยัง หากคำตอบคือยัง จงเริ่มต้นเสียบัดนี้ การให้อภัยคือการตัดวงจรแห่งกรรม เพราะทุกความโกรธคือฝ่ายที่เผาใจเราเอง ทุกความพยาบาทคือเชื้อเพลิงที่เคราะห์กรรมใช้เผาชีวิต แต่เมื่อเรายอมปล่อยวาง ยอมให้อภัยนั้นก็จะดับเชื้อเพลิงนั้นก็จะหมดไป และเส้นทางแห่งความสงบจะปรากฏขึ้นทันที คุณเห็นแล้วหรือไม่ว่าทางออกอยู่ตรงหน้า ไม่จำเป็นต้องวิ่งหนี ไม่ต้องหวาดกลัว แต่ต้องหันกลับไปหาธรรมะ กลับไปหาความดี กลับไปหาการกระทำที่บริสุทธิ์ เมื่อคุณทำเช่นนี้ได้อย่างต่อเนื่อง เคราะห์กรรมที่ถูกทำนายว่าจะมาถึง จะเปลี่ยนเป็นโอกาส กรรมจะกลายเป็นบทเรียน และบทเรียนจะกลายเป็นบันได บันไดนี้เองจะพาคุณก้าวสู่ความสูงที่คุณไม่เคยแม้แต่จะคิดฝัน หลวงปู่ศิลาไม่เคยทำนาย เพื่อทำให้คนสิ้นหวัง แต่เพื่อปลุกคนให้ลุกขึ้น เพื่อบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์รอดพ้นทุกข์ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนอนาคตของตนเอง ด้วยการสร้างบุญสร้างศรัทธา และเดินตามรอยแห่งธรรมะ แล้วคุณหลับพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมหรือยังที่จะเริ่มสร้างบุญตั้งแต่วันนี้ พร้อมหรือยังที่จะทำให้เคราะห์กลายเป็นศูนย์ อย่าปล่อยให้คำทำนายนี้ผ่านไปโดยไร้ค่า จงใช้แรงผลักดันให้คุณก้าวออกจากความมืด สู่แสงสว่างแห่งบุญและธรรม เพราะหนทางรอดพ้นไม่ได้อยู่ที่ใคร ไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา แต่มันอยู่ที่ตัวคุณเอง และหากคุณศรัทธา หากคุณเพียงพยายาม ปลายปีนี้ที่ใครๆกลัวว่าเคราะห์จะมาอาจจะกลับกลายเป็นปลายชีวิต ปลายปีที่ชีวิตคุณก้าวสู่ความรุ่งเรืองที่สุด เพราะบุญและกรรมจะกลายเป็นกรอบคุ้มครองให้คุณพ้นจากเคราะห์ทั้งปวง สิ่งสำคัญที่ได้เรียนรู้จากเนื้อหานี้ คือการเข้าใจว่า เคราะห์กรรมและความเพียรคือเส้นทางสู่ความสำเร็จ การให้อภัยคือการตัดวงจรแห่งวีรกรรม เมื่อเราปล่อยวางไม่ถือโทษ ไม่เก็บความโกรธในใจ ความสงบจะปรากฏ และเคราะห์กรรมจะค่อยๆคลี่คลายไป บทเรียนนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง เพียงเราเริ่มต้นจากการสังเกตตนเอง ถามตนเองเสมอว่าวันนี้เราได้ทำความดีหรือยัง เราได้ยิ้มให้ใครแล้วหรือยัง อภัยใครแล้วหรือยัง เราหยุดสร้างกรรมใหม่หรือยัง ทุกวันคือโอกาสใหม่ๆในการเปลี่ยนชีวิต จากความทุกข์สู่ความสุข จากความมืดมนสู่แสงสว่างของธรรมะ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปอย่างสูญเปล่า จงใช้ทุกลมหายใจ เพื่อสร้างบุญสร้างศรัทธา และก้าวเดินตามหนทางแห่งธรรม เพราะอนาคตที่ดีไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่เกิดจากการกระทำของเราเอง ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ